เห็ดเริ่มแก่นะคะ จะสร้างเซลล์สปอร์อยู่ข้างในกลีบนี้นะคะ ฟางข้าว channel มาค่ะทุกคน วันนี้จะพามารู้จักเห็ดในป่ากันนะคะ เห็นไหมคะ ก็เลยเข้ามาถึงเห็ดนะคะ ถ้าเป็นเห็ดกินได้นะคะ ก็จะประมาณว่ามีหนอนกินด้วย มีมดอะไรกินด้วยประมาณนี้นะคะนี่ดอกนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ ทางนี้ก็มีอีกเยอะ เอามาดู นี่เป็นเห็ดที่พวกที่กินได้นะคะ จะมีประมาณว่ามีแมลงกัดกินนะคะเห็ด นะ ยกขึ้นมาดูนะคะ ทุกคนคะเห็ดนี้คือเชื้อราชนิดหนึ่ง เป็นเชื้อราขนาดใหญ่นะคะ ทุกคนที่สามารถกินได้ และมีบางชนิดที่กินไม่ได้นะคะ เห็ดที่ กินได้ดูที่โคนต้นนะคะ โคนต้นจะประมาณว่าเรียบๆนะคะ แต่ถ้าเห็ดที่กินไม่ได้นี่ จะมีป้องมี เยื่อรอบๆข้อเขาไว้ เดี๋ยวจะพาไปหาดูนะคะ อันที่กินไม่ได้ ส่วนพวกนี้กินได้นะคะ ดูที่ผิวข้างหน้านะคะเนี่ยจะมีรอยแมลงกัดกินอยู่นะคะทุกคนนะคะ เห็ดคือเชื้อราชนิดหนึ่ง ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ เป็นประเภทที่ผู้ย่อยสลายนะคะ จะกินประมาณว่าซากของ เศษใบไม้นะคะ ที่อยู่ ทับถมกันมานานนะคะ จนเน่าเปื่อยนะคะ แล้วเห็ดพวกนี้จึงเจริญเติบโตอยู่บริเวณที่มีใบไม้ทับถมมากๆนะคะ แล้วเขาจะสืบพันธุ์โดยการนี่เลยค่ะ สร้างเซลล์สปอร์อยู่ในกลีบของเขานะคะ นะพอเห็ดอายุประมาณนี้บานแล้วขนาดนี้นะคะ จะสร้างเซลล์สปอร์อยู่ข้างในกลีบนี้นะคะ แล้วเมื่อแก่แล้วจะเน่าแล้วสปอร์ก็จะหล่น ตกไปตามพื้นดินแล้วก็ไปเกิดเป็น ดอกใหม่นะคะทุกคน สำหรับ วันนี้ก็จะมีเห็ดหลายๆอย่างหลายชนิด พวกนี้เป็นเห็ดกินได้นะคะ อันนี้เห็ดถ่านสีดำนะคะ กินได้นะ เห็ดถ่าน เห็ดโก เห็ด ดินนะคะ เห็ดดิน เห็ดหลายๆอย่างเขาจะเกิดบริเวณที่ป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์ ถูกทับถมของใบไม้เป็นเวลานานหลายปีนะคะ ป่าบริเวณนี้ไม่ถูกเผาไหม้นะคะ เห็ดจึงจะเกิดเยอะนะคะ แต่ถ้าป่าบริเวณไหนถูกไฟไหม้ บ่อยๆ บริเวณนั้นก็จะไม่มีเศษของใบไม้ทับถมนานๆ เห็ดก็จะไม่เกิดนะคะทุกคน ป่าที่อุดมสมบูรณ์มีต้นไม้น้อยใหญ่ แล้วก็ไม่ถูกไฟไหม้นะคะ เป็นเวลาหลายปี ทำให้ใบไม้ทับถม เน่าเปื่อย ทำให้เห็ดสามารถขยายพันธุ์ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนพวกนี้ก็จะเป็นเห็ดน้ำหมากเห็ดแดงนะคะนี่ จะเกิดอยู่ตาม เนี่ยใต้ต้นไม้ที่มีใบไม้เศษใบไม้เยอะๆนะคะ เห็ดน้ำหมากเห็ดแดง เห็ด ม่วง อันนี้เห็ดมหาดนะคะ อร่อยพวกนี้อร่อยเห็ดมหาดสีออกส้มๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเห็ดที่กินไม่ได้กัน พวกนี้กินได้กันทุกดอกนะคะ นี่ดู จะมีรอยแผลที่ผิว แสดงว่าโดนแมลงกินเห็นไหมคะนี่แมลงกำลังกินเลย นี่แมลงกำลังกัดกินอยู่เลย นะคะแสดงให้รู้ว่าเห็ดพวกนี้กินได้นะคะ ไม่มีพิษ แต่ถ้าเห็ดมีพิษจะไม่มีแมลงใกล้นะคะ ดอกเขาจะสวยงามนะคะ แต่ถ้ากินแล้วจะได้รับพิษที่อันตราย อาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเชื้อราที่เป็นเห็ดที่เกาะกิน ต้นไม้ต้นนี้นะคะนี่ อันนี้ก็กินไม่ได้นะคะนี่กินไม่ได้ เป็นเห็ดเป็นเชื้อราที่กินไม่ได้เขาจะเกาะกินตรงโคลนต้นไม้นะคะ มีความสวยงามแต่ว่าดอกไม่เหมาะแก่การกินอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่มีแมลงกิน นะคะ จะกินไม่ได้อยู่แล้วนี่นะคะ ทุกคนเป็นเห็ดมีพิษนะคะเนี่ย กินไม่ได้นะคะ ดูว่าดอกเขาจะสวยงามนะคะ ไม่เว้าไม่แหว่ง ไม่มีรอยกัดกินของ แมลงใดๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเห็ดมีพิษ ลักษณะ นี่นะคะ ลักษณะ โคนขานะคะนี่ เห็ดมีพิษดูที่โคนขานะคะ โคนขาจะมีข้อป้องมีเยื่อ หุ้มที่ข้อป้องขานะคะนี่ อันนี้บ่งบอกได้เลยว่าเขาเป็นเห็ดที่มีพิษนะคะนี่ กินไม่ได้ ถ้ากิน เข้าไปอาจ ได้รับพิษที่อันตราย โคนขาจะมีข้อป้องนะคะ เห็นชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นเห็ดมีพิษ ดอกเขาจะสวยงามนะคะเนี่ย ไม่มีอะไรกัดกินนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เรื่องของเห็ดเห็ดคือเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งกินได้และกินไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องฟางข้าวด้วยนะคะ บ๊ายบาย